สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาทำคลิปครับเลี้ยงปลาดุก ในกระบะปูนนี่แหละครับ ลองดูว่า จะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนครับถึงจะกินได้ ซื้อปลาดุกมาครับ17 ตัวเขาขาย50 บาท มันตกตัวละ3 บาท อันนี้ผมแช่น้ำไว้ประมาณสัก5 นาทีแล้วให้มันปรับสภาพ ไปแล้วครับ โอ้โห แข็งแรงมาก พุ่งปู๊ดเลย ไม่รู้ว่าจะรอดไหม ศัตรูก็เยอะครับ แมวก็เยอะ โอเคครับ เดี๋ยวมาติดตามผลงานกันดู วันนี้เรามาทำอะไรพี่ว่า
มาจับปลาค่ะ มาวัดขนาดปลาค่ะ
ผ่านไป 40 วันครับ มาดูผลงานเรา ปลาดุกเรา 17 ตัว เป็นไงบ้าง ก็มีนี่แหละครับ ผมมีอาหารไก่กับ ขนมปังเก่าๆ มีว่าอะไรจับหรือให้นะปัดจับ
หนูขอลองจับได้ไหม
อ่ะ
ถ้าหนูไม่กล้าก็มาจับก็ได้
หนูพยายามทำอย่างนี้ เอามาอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะได้ปลาดุกมา เดี๋ยวปลาอะไรต่อเลย ลองดูได้ไหม ยากอยู่เหมือนกัน หนูต้องควานก่อน ควานไปข้างใต้ด้วย เพราะว่าปลามันซ่อนอยู่ ปลาดุกมันซ่อนอยู่ว่า
เฮ้ย อยู่ไหนอ่ะ
ปลาดุกมันร้ายมันแอบซ่อน
ได้
ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะโอเคถ้าปลาเอง
มาเดี๋ยวต้องให้
มันจะกล้องอีก นี่ไงว่าดูดิ โอ้โห โอ้โห ตัวเบ้อเริ่มเลยครับ ดีว่า
ไหน
เห็นไหม
เห็นค่ะ
ตัวกำลังดีเลย วัดกันเลย พี่น้อง
เดี๋ยวพอโตนะป้าจะไปกินไหม โอ้ย
โอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยครับ ตัวใหญ่น่าจะอยู่ประมาณสัก12 เซน 12 เซนครับ อันนี้ตัวเล็กลงมาหน่อย ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันครับ โอ้โห
โอ้ย วันนี้ตายยังอ่ะ
นี่ตัวนี้ตัวเล็กยังไม่ตาย
มันแกล้งตายเหรอ
มันแกล้งตาย ตัวใหญ่สุด 12 เซนครับ เราจับไม่ได้ครับ เราไม่มืออาชีพเดี๋ยวโดน เงี้ยงมันปักครับ ไอตัวเล็กก็อยู่ประมาณนัก9 เซนครับ
เงี้ยงก็คือ หนวดมันเหรอคะ หรืออะไร
นี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ตัวใหญ่มาก อ่ะมาติดตามกันดูครับผ่านไป40วัน ผลงานของเรา
แล้วเหลืออีก40 วันเหมือนเดิมใช่ไหมค่อยมาถ่าย
ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องใช้ระยะเวลาหน่อย ผมก็เอาเนี่ยครับอาหารไก่ แล้วก็ เศษอาหาร
ขนมปัง
ขนมปังข้าวอะไรพวกนี้ครับที่ชาวบ้านเอามาให้ไก่ผมอะผมก็ เอามาให้ปลากิน โอเควีว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวคลิปหน้าติดตามกันดูใหม่นะคะ
โอเค
วันนี้บ๊ายบาย
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับก่อนไปทำงานแวะมาอัปเดตปลาดุกกันครับ เป็นไงครับไซส์ ใหญ่กว่าเดิมเยอะครับ เดี๋ยวปล่อยมันก่อน ปลาดุกผมตอนนี้มันเหลือ อยู่ประมาณ8ตัวครับ ที่เหลือตายหมดแล้ว ผมต้องเปลี่ยนน้ำให้มันทุกวันเลยตอนนี้ เพราะว่าถ้าน้ำเน่ามันจะตายครับ เปลี่ยนน้ำให้มันทุกวันก่อนหน้านี้มันตายเพราะว่าน้ำเน่าส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งตัวไหนโต ตัวเล็กกว่าเนี่ยมันจะกิน ปลาใหญ่กินปลาเล็กอะครับมันกินท้องกินไส้ไล่กัดกันนะครับจนเป็นแผล จนตายไปครับ ไอตัวที่เล็กกว่าก็ตายไปแล้ว ก็เลยเหลืออยู่ประมาณ8ตัว สำคัญเลยครับอย่าให้น้ำเน่า ไม่งั้นเดี๋ยวปลามันอาจจะน็อกหรือตายมันไม่มีออกซิเจนในน้ำครับ ออกซิเจนเหลือน้อย ตอนนี้ก็เลยเหลืออยู่ประมาณ8ตัวครับ วันนี้มาอัปเดตแค่นี้กันครับ จบแล้วครับภารกิจเรา เลี้ยงปลาดุกในกระบะปูนครับ จากปลา10ตัว10กว่าตัวครับ เหลือแค่นี้ครับ4ตัว ไม่ประสบผลสำเร็จครับเพราะว่ามันที่มันตายไปเพราะว่า พอเราเลี้ยงในกระบะปูนบางวันผมไม่มีเวลาไงครับ น้ำมันเน่าเลยทำให้ปลาตาย สิ่งแรกเลยนะครับ สิ่งที่สองคือถ้ามันโตไม่ทันกันเนี่ย มันจะไล่กัดกันมันจะขวิดกันกัดกัน ตายหมดนะครับ ตัวไหนตัวเล็กกว่า เนี่ยตอนนี้มันเหลือไซส์ตัวเท่าๆกันไอ้4ตัวนี้คือตัวที่โตเร็วกว่าใครครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เราค่อยมาดูคลิปหน้ากัน ว่าจะประสบผลสำเร็จไหมในการเลี้ยงปลา แต่คลิปนี้ก็ เฟลไปครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ